เอ้า อะไรอ่ะเดี๋ยว <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวนะ นะครับ นะเอามาว่ากัน มีคนเปรียบเปรยตัวเองเป็นพระพุทธเจ้า อันนั้นเริ่มไปแล้ว อันนั้นเริ่มไปแล้วและอันนี้เริ่มหนักข้อหนักข้อขึ้นทุกวันนะ เริ่มหนักข้อขึ้นทุกวัน เริ่มไปกันใหญ่แล้วเดี๋ยวต่อไปจะมีการสร้าง ไม่รู้จะมีการสร้างรูปตัวเองใส่เครื่องทรงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ เป็นลิเกอ่ะ ทุกท่านคอยดูนะ ถ้าไม่มีการระงับยับยั้งนะครับ จะมีการใส่เครื่องทรง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมจากครับที่ว่าให้เอาประธานตัวจริงอะ สำเนามรณบัตรนะอยู่บ้านทนายมีอยู่ครับ
เอ๊ะวันนั้นพี่ให้ผมหรือเปล่า
ทนายยื่นให้ผม
อยู่ ที่โจทั้งหมดเลยครับพี่เดี๋ยวผมโทรกลับพี่วางหูแป๊บนึงอีกไม่นานผมกำลังไลฟ์สดอยู่ เดี๋ยวผมโทรกลับแป๊บเดียวพี่บ่ายโมงใช่ไหมผมรู้แล้ว
ครับครับ
โอเคพี่วางหูก่อนนะโอเค
ครับ
นะครับโอเคนะครับเนาะ นะ ฟังนะต่อไปอาจจะมีการสร้างรูปตัวเองก็ได้นะครับ ถ้าบ้าเข้าขั้นน่ะ คือบ้าเข้าขั้นน่ะ สร้างรูปตัวเองอ่ะใส่เครื่องทรงแบบหนังจักรวงอ่ะทุกท่านคอยดู ถ้าไม่ระงับยับยั้ง ถ้าไม่ระงับยับยั้งต้องเบานิดหนึ่งอยู่โรงแรม เดี๋ยวโดนแบบคนบางคน ทุกท่านเห็นหรือยังขำกลิ้งเลยคนบางคนน่ะ ไอ้ยูทูบเบอร์บ้า ขำกลิ้ง ไอ้ยูทูบเบอร์บ้าไปดูของแฉยังเงาเลยครับขำกลิ้งเลยครับทุกท่าน นะ เป็นไงล่ะ เทพเป็นไงล่ะเทพ นะครับสงสัยต้องไปสร้างห้องเก็บเสียง นะครับ ผมดูอยู่ครับผมขำกลิ้งผมนอนโอ้นอนกลิ้งขำไปขำมานะครับว่าไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะโดนข้างบ้านด่าอะไรเงี้ยนะ นี่ทุกท่านครับต่อไปถ้าสร้างรูปตัวเองนี่คือเข้าขั้นบ้าเต็มทนแล้วนะ ถ้ามีการทำแล้วทุกท่านสังเกตเดี๋ยวนี้ดีๆนะ มีการเร่งมือเร่งไม้เพื่อจะรีบจัดงานสมโภชอะไรของมันก็ไม่รู้ มีคนเรียกว่างานสมโภชบวงสรวงอะไรก็ไม่รู้ แต่สำหรับผมนะครับ ผมว่าถ้าเกิดมีการจัดงานรื่นเริงแบบนั้นนะครับ ผมว่าเป็นการขัดคำสั่งรัฐบาลและเทศบาลต้องรับผิดชอบอำเภอต้องรับผิดชอบผู้ว่าต้องรับผิดชอบ นะครับ นะ คอยดูนะ วันนี้อาจจะโดนกระเด้งกระดอนเพราะว่ามีบุคคลฝ่าฝืนคำสั่งรัฐบาล และที่มากันทั้งหมดเป็นร้อยๆคนเนี่ยนะ มันเหมาะสมหรือไม่กับสถานการณ์บ้านเมืองตรงนี้ มันเหมาะสมหรือไม่กับสถานการณ์บ้านเมืองตรงนี้ เรามาวัดใจกัน ว่าไอ้คนที่เป็นเจ้าของงานมันจะสำนึกหรือสำเนียก นะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่ นะครับ เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวผมจะ ติดต่อไปยังรายการโหนกระแส ลองดูแล้วกัน นะผมจะติดต่อไปที่รายการโหนกระแสว่ามี คนบางคนกำลังทำแบบนี้ทุกท่านว่าเหมาะสมหรือไม่ นะครับ นี่ นะครับ จะเป็นเจ้าพิธีเองด้วยอ่ะ ทุกท่าน เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเห็น มีคนบางคนจะกลายเป็นเจ้าพิธีเองเพื่อตั้งตนเป็นใหญ่ ตั้งตนเป็นเทวดา เขาจึงต้องเอาตัวย่ออะไรบางอย่างไปไว้อยู่บนหัว คุณคอยดูนะ จะเกิดเหตุการณ์นี้ที่ดาวอังคาร นะจะเกิดเหตุการณ์นี้ที่ดาวอังคารอย่างแน่นอน นะครับ มันเร่งหน้าดูครับมันเร่งมันกลัวจะถูกระงับยับยั้งมันเร่งหน้าดูครับทุกท่าน นะครับ มีคำสั่งจากรัฐบาลแล้วครับพี่มีเรียบร้อยแล้วครับ เป็นคำสั่งรัฐบาลจริงๆนะครับห้ามจัดงานรื่นเริงครับ ในหน่วยงานราชการและขอความร่วมมือไปยังเอกชนครับ นะครับ นะเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ ถ่ายสำเนาบัตรประชาชนขีดค่อม คัดค้านการนำตัวย่อไปไว้บนเศียรพญานาคขีดค่อม นะขีดค่อมนะ ถ่ายไปที่ add ไลน์ที่ผมปักหมุดอยู่ด้านบน ถ่ายไปที่ add ไลน์ที่ผมปักหมุดอยู่ด้านบน ผมจะรวบรวมทั้งหมดนำส่งจังหวัด นะผมจะนำเอกสารทั้งหมดนำส่งจังหวัด นะครับ เรื่องนี้ ถามหาความเหมาะสมความถูกต้องทางวัฒนธรรมนะครับ วันนี้เราจะไปถามหาความถูกต้อง ทางวัฒนธรรม นะครับและ ทยอยส่งมาเรื่อยๆนะครับแฉยังเงาเขาบอกทยอยส่งมาเรื่อยๆนะครับอย่าให้น้อยนะครับมาให้มากที่สุด สำคัญที่สุดจะส่งให้ผมยังไงในการมาปริ้นนี่แหละมันยากแล้วมันเยอะ นะครับต้องมีคนถือขึ้นมาไหม ต้องมีคนถือขึ้นมาไหม สมัยก่อนลัทธิอะไรนะ พระศรีอาน ที่มีคนคิดว่าตัวเองเป็นพระศรีอริยเมตไตร นะครับ รอดูกันไป ถ้าวันนี้ทางจังหวัดไม่จัดการเรื่องนี้ ส่งเป็นไฟแนบโอเค แต่ต้องส่งไปที่เมียผมหรือเปล่าเนาะส่งไปที่ร้านอินเทอร์เน็ตดีกว่า ครับส่งไปที่ร้านอินเทอร์เน็ตดีกว่าเขาจะได้ปริ้นได้เร็วกว่าผม และเดี๋ยวผมจะล่ารายชื่อนะครับจากพี่น้องประชาชนในเขตบ้านผม นะครับผมจะขอบัตรประชาชนในเขตบ้านผม ใครอยู่ต่างจังหวัดให้เข้า add ไลน์นะครับ ใครอยู่ต่างจังหวัด ให้ add ไลน์ นะครับแน่นอนครับ เชิญอาจารย์ที่ศิลปากรมาออกรายการด้วยกันก็ได้ครับ เอาอย่างนี้เลย แต่ถ้าจะให้สนุกนะทุกท่าน อาจารย์ลักษณ์ ต้องเชิญอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศหรืออาจารย์เฉลิมชัยแต่อาจารย์เฉลิมชัยตอนนี้เก็บตัว ต้องเชิญอาจารย์ลักษณ์มาร่วมรายการและให้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องนาคีนาคาพญานาคนี่แหละ นะ อาจารย์จาตุรงค์ นะครับอ๋ออาจารย์คนนั้นผมเห็นเขาเก่งกัน อาจารย์เฉลิมชัยไม่แน่ใจว่าอาจารย์นั้นมาจากอาจารย์ลักษณ์หรืออาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ นะอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ผมจำไม่ผิด ท่านมีความเชี่ยวชาญ ถ้าเป็นไปได้ต้องเอามาออก นะครับนี่อาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ โอ้โหอาจารย์ลักษณ์เนี่ย เป็นผู้ที่มีความศรัทธามากๆยังไม่กล้า เอาชื่อตัวเองไปอยู่บนเศียรปู่เลย เขาเป็นคนมีวิชาเป็นครูที่เรียนมาเขายังไม่กล้าเลย นะครับ ต้องอาจารย์ลักษณ์นะผมว่าอาจารย์ลักษณ์น่าจะเหมาะสมเดี๋ยวลอง ถามพี่หนุ่มกรรชัยดู เดี๋ยวถามพี่หนุ่มกรรชัยดูเดี๋ยวส่งเข้าไปในเพจของอาจารย์ลักษณ์ก่อน นะครับ วันนี้ ขอใช้คำว่าประนามการกระทำแล้วกัน ผมขอประนามการกระทำที่เกิดขึ้นก็แล้วกัน นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะครับทุกท่านครับ1 ชั่วโมงแล้วแล้วเดี๋ยวจะติดต่อนักข่าวก่อน นะครับผมจะติดต่อนักข่าวก่อน ต่อให้มีการเอาออกก็ถือว่าความผิดสำเร็จแล้วและก็ขอให้จังหวัดลงไปดูว่า จุดที่ก่อสร้างนั้นได้สร้าง ความแตกแยกความสามัคคีภายในประเทศ ในโลกโซเชียลอย่างกว้างขวางทางจังหวัดจะปล่อยอย่างนี้ไม่ได้ นะครับ ทางจังหวัดจะปล่อยอย่างนี้ไม่ได้ อย่ามองเป็นเรื่องเล็กๆไม่ได้เชื้อเล็กๆมันจะลุกลามใหญ่โตได้ เชื้อชั่ว นะครับพวกเชื้อชั่วเชื้ออัปรีเนี่ยนะครับ ที่ออกมาจากคนอัปรีเนี่ยครับมันจะเผยแพร่ไป วันนี้ต้องสกัดให้อยู่ นะครับวันนี้ผมเหนื่อยนะครับทุกท่าน ผมบอกตรงๆว่าผมเดินทางเหนื่อยเหนื่อยเมื่อกี้งานก็เข้ามาต้องฝากลูกน้องไปทำแทน ทุกท่านครับ ทำให้ดีที่สุดแล้วกันเท่าที่จะทำได้ นะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับจะลองหาคนที่อยู่แถวนั้นดูว่าไปหาท่านอาจารย์เฉลิมชัยได้ไหมมีใครอยู่แถวนั้นไหม นะครับนะมีใครอยู่แถวนั้นไหมถ้ามี นะครับ ก็ขอให้เดินทางเข้าไปถามอาจารย์ดูว่าอย่างนี้มันเหมาะสมไหมอาจารย์ นะถ้าอาจารย์บอกไม่เหมาะสมอย่างน้อยเราก็เข้าใจแล้วอ๋อมีครูศิลปินครูประติมากรรมที่ ยืนยันว่า ไม่เหมาะสม นะครับ นะ อย่าออกมาแถ มันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องของโลโก้ตายางไปดูได้ในอินเทอร์เน็ต ไอ้ที่ปรึกษาอัปรีผมจะบอกให้ที่ปรึกษาอัปรีอย่างคุณเนี่ย นะสมควรแล้วที่ให้เขาด่า แทนที่จะแนะนำสิ่งดีๆเป็นที่ปรึกษาแนะนำสิ่งดีๆดันไปส่งเสริมให้เขาทำสิ่งที่ไม่ดีอีก นะ อย่าแสดงความอัปรีให้มากสองผัวเมียหาแต่เงินหาแต่ทองนะ ครับซึ่งเรื่องนี้นะครับอยู่ที่ดาวอังคารทุกท่าน นะครับโอเคนะทุกท่านนะผมขออนุญาตเอาเท่านี้นะครับ1 ชั่วโมงกว่าแล้วเดี๋ยวจะติดต่อ พี่น้องประชาชนหลายๆคนให้เดินทางไป ด้วยกัน และไปแสดงจุดยืน ไปแสดงจุดยืนนะครับ โอเค เอาเท่านี้นะครับเช้านี้เท่านี้นะครับเดี๋ยวจะเดินทางไปแล้วฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกท่านขอบารมีปู่พญานาคทุกพระองค์คุ้มครองทุกท่านและตัวผมเองให้ทำงาน ให้ราบรื่น นะครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับพี่น้อง